วายุวายุวาดรูปอะไรคะ
นะ
รูปตรงเนี้ยรูปอะไร
อ่าแล้วไปพูดให้ ไพบูลย์
ไพบูลย์วาดรูปอะไร
เจ้า
ระบายสีแล้วรูปเต่า
วาดรูปแม่
วาดรูปแม่
ค่ะ หนูรักแม่ในโลก ช่วยแม่ทำงาน ขายของ
ก็ไม่มีใครดูถูกเรานะ ถ้าเราไม่ดูถูกตัวเอง ก็เมื่อก่อนอ่ะเราก็กลัวเนาะเราก็กลัวในการที่เราจะคุยกับเขา หรือบางทีเนี่ยเหมือนแบบเอาพูดไม่รู้เรื่องอ่ะก็แบบโอเคค่ะ แล้วก็ลาจากเขาไป แต่พอตอนเนี้ยไม่ใช่นะไอ้พูดไม่รู้เรื่องพอเราอยู่ด้วยกันนานๆเอ้ามันพูดรู้เรื่องนี่นา หรือถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะก็ไม่เป็นไรไหมบางคนเขาก็วาดอะไรไม่รู้ พูดอะไรไม่รู้ แต่มันสวยมากก็ let me be ไปแล้วกันเนี่ย วันนี้ทุกคนมาในฐานะศิลปิน เก้าอี้หน้าห้าสิบตัวข้างหน้าคือศิลปินนั่งก็คือสิ่งที่เปิ้ลพยายามจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า มันไม่มีใครดูถูกเราคุณค่ามันก็คือเรามีอยู่แล้ว คือเปิ้ลนะมีสอง part ในชีวิตก็คือเปิ้ลแบบวาดรูปด้วยเป็นที่เขาเรียกว่าศิลปินนะคะแล้วก็อีก part หนึ่งอ่ะเป็นผู้ผลิตรายการทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ทำเรื่องเกี่ยวกับประเด็นความเหลื่อมล้ำอ่าแล้วก็วันหนึ่งเปิ้ลก็มาสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแล้วก็วันนั้นนะบังเอิญว่าเหมือนอาทิตย์หน้ามีคนแบบ cancel งานเขาแต่ว่าไม่มีวิทยากรเปิ้ลก็เลยบอกว่าอ๋อลืมบอกไปค่ะว่าวาดรูปได้นิดหน่อยเปิ้ลก็เอาสีเอาแบบอุปกรณ์ที่เปิ้ลใช้งานอยู่นี่แหละไปให้น้องๆว่าเขาก็ใช้สีเต็มที่แล้วมันก็ออกมาสวยมากเขาบอกว่าห้าสิบคนวาดรูปพร้อมกันใครอยากทำอะไรก็ทำเปิดเพลงวาดรูปไปเต้นไปแล้วก็เปิ้ลมีน้องสาวเขาเรียนจบศิลปะ ก็ก็ตื่นเต้นกันสองคน วันนั้นเป็นวันแรกเลยที่เราพูดบอกว่า มันจะต้องดังใหม่แล้วก็เก็บความอันนี้เราไว้แล้วก็เราก็ไปทุกวันไปเกือบทุกวันความสุขของเปิ้ลก็คือพอน้องเขากลับบ้านแล้วเปิ้ลก็มานั่งกับน้องสาวใหม่ นี่ก็สวยนี่ก็สวยนี่ก็สวย ฟินมากเหนื่อยมากแต่ว่าฟินมาก พอ มันเป็นความบังเอิญเราไม่ได้มีแบบข้อจำกัดอะไรว่าเขาต้องวาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้ไปเห็นงานศิลปะที่มันมันบริสุทธิ์จริงๆเรารู้สึกว่าตรงนี้แหละคือชีวิตบั้นปลายกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำอ่ะน้องเราไม่ได้ให้เขานะคือเขาก็เป็นอย่างนั้นของเขาอยู่แล้วแต่ชีวิตเปิ้ลเปลี่ยนหมดเลยนะจากการที่แบบทำงานโทรทัศน์ซีเรียสเรื่องนั้นเรื่องนี้คือกลับกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่แบบอะไรก็ได้ คือเราเห็นวิถีชีวิตของน้อง เขาวาดรูปอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ย เขาไม่มีความคิดเลยนะว่าเธอสวยกว่าไม่มียกมือถามเลยนะคนวาดยังไงหนูไม่มีสีหนูทำไม่ได้คือเอากระดาษเล็กให้วาดก็วาดกระดาษใหญ่ก็วาดก็วาด ให้ยืนก็วาดให้นั่งก็วาดเนี่ยมีครั้งหนึ่งนะ ให้ระบายสีข้างนี้แล้วก็บอกเดี๋ยวหนูระบายสีข้างนี้ด้วยนะได้ค่ะแล้วก็หยิบพู่กันมาสาด <laughs> วาดสองมือ ก็เมื่อก่อนอ่ะเราก็กลัวเนาะเพราะรู้สึกว่าเขากับเราก็คงจะพูดกันไม่รู้เรื่องไปตลอดแต่พอตอนนี้ไม่ใช่นะไอ้พูดไม่รู้เรื่องพอเราอยู่ด้วยกันนานๆเอ้ามันพูดรู้เรื่องนี่นา หรือถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะก็ไม่เป็นไรไหม อ่ะก็ don't worry ไม่เป็นไรไหม ก็คุณก็วาดรูปอย่างที่คุณอยากจะวาดบางคนเขาก็วาดอะไรไม่รู้พูดอะไรไม่รู้ แต่มันสวยมาก
ทำไมถึงวาดรูปไทยอ่ะ
ดีเชี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ให้ ยืนถ่ายแบบ เปลี่ยนท่าด้วย
คือเราจะฟังเขาไม่รู้เรื่อง แต่ มันไม่ได้เป็นปัญหาเลยมันอาจจะเป็นปัญหาของเราด้วยซ้ำอ่ะอันนี้เรายืนอยู่ตรงลวดลายกราฟิกที่เห็นใช่ไหมคะนี่เป็นจดหมายที่เขาเขียนถึงแม่ เดี๋ยวเขาจะมาอ่านให้ฟังหนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ
วาดรูปแม่
วาดรูปแม่
ค่ะ หนูรักแม่ในโลกแล้วก็รักพ่อ
ตรงไหนที่เขียนว่ารักแม่ที่สุดในโลกนะชี้ชี้
ดอกไม้รักแม่กับดอกไม้ค่ะ
แต่เขาแคร์ไหมว่าเราจะอ่านจดหมายเขาได้หรือเปล่าเขาไม่แคร์ไง <laughs> ใช่พี่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ เออ มันแค่นี้ไง เอาจริงก็คือรูปที่เห็นที่แสดงเนี้ยไม่ได้คาดหวังนะคะว่าวันหนึ่งมันจะต้องมาถึงโมค่าก็เลยไปบอกกับพี่คนหนึ่งที่รู้จักว่า อยากมาแสดงโมค่าพี่เขาก็เลยพามา หาคุณคิดเบญจรงคกุลก็เอา port มาเสนอคุณคิดก็บอกว่าได้ครับจัดตรงนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ ก็ไม่มีใครดูถูกเรานะถ้าเราไม่ดูถูกตัวเองวันนี้ทุกคนมาในฐานะศิลปินเดี๋ยวอาจารย์เฉลิมชัยจะกล่าวเปิดงาน
เขียนออกมาเลยโดยไม่ต้องเรียน เขามาจากหัวใจข้างในสุด อันนี้สุดยอด
เก้าอี้หน้าห้าสิบตัวข้างหน้าคือศิลปินนั่ง ถัดจากศิลปินห้าสิบคนต่อให้มีเกียรติแบบไหนรบกวนนั่งข้างหลังศิลปินนั่นแหละค่ะก็คือสิ่งที่เปิ้ลพยายามจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า มันไม่มีใครดูถูกเราคุณค่ามันก็คือเรามีอยู่แล้ว ก็เราไม่เห็นความพิการทางสติปัญญาเลยในขณะเดียวกันเราทึ่งด้วยซ้ำมีพี่ๆหลายคนบอกว่า วาดรูปแบบนี้ไม่ได้เลยทำไมน้องวาดได้ถูกไหม สู้ไม่ได้เอางี้ดีกว่า